ในสังคมที่เราอาศัยอยู่ เคยสังเกตไหมว่า ปัญหาหลายอย่างมักวนเวียนกลับมาในรูปที่คล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การเมือง หรือแม้แต่เรื่องของความศรัทธา วันนี้เราจะมาสวมบทบาทนักสืบสายธรรม เพื่อไขคดีที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรง นั่นคือ กรณีของหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุ และหมอบี ทูตสื่อวิญญาณ กับข้อกังขาเรื่องเงินบริจาคที่เกิดขึ้น เรื่องราวนี้ซับซ้อนกว่าที่เห็น แต่เราจะค่อยๆแกะรอยไปทีละประเด็น เพื่อให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ ล่าสุด หลวงพ่ออลงกตได้ออกมาแถลงถึงกรณีที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับความโปร่งใสในการรับเงินบริจาคจากหมอบี ทูตสื่อวิญญาณ ประเด็นหลักคือ หมอบีได้รวบรวมเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาผ่านบัญชีส่วนตัว ก่อนที่จะนำเงินสดจำนวนหนึ่งมาถวายให้กับวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งทำให้เกิดคำถามถึงความเหมาะสมและกระบวนการที่โปร่งใสหรือไม่ หลวงพ่ออลงกตชี้แจงว่าท่านไม่ได้ร้องขอให้หมอบีดำเนินเช่นนั้น แต่เป็นความประสงค์ของหมอบีเอง เมื่อยอดเงินบริจาคสูงขึ้น หลวงพ่อจึงได้สั่งให้ยุติการรวบรวมเงินผ่านบัญชีส่วนตัว และให้นำเงินเข้าบัญชีของวัดโดยตรง ส่วนหมอบีเองก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการชี้แจงรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและสื่อมวลชนเพื่อสร้างความกระจ่าง สรุปเหตุการณ์สำคัญ หมอบี ทูตสื่อวิญญาณ รวบรวมเงินบริจาคผ่านบัญชีส่วนตัว นำเงินสดถวายวัดพระบาทน้ำพุ เกิดข้อกังขาเรื่องความโปร่งใส หลวงพ่ออลงกตชี้แจง หมอบีกำลังชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ จุดชนวนสำคัญคือ การที่เงินบริจาคถูกรวบรวมผ่านบัญชีส่วนตัว แทนที่จะเข้าบัญชีของวัดโดยตรงทำให้เกิดความไม่มั่นใจในหมู่ผู้บริจาคและประชาชนทั่วไป ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ ความน่าเชื่อถือของวัดพระบาทน้ำพุ และตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องอาจถูกตั้งคำถาม และความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการบริจาคเพื่อการกุศลอาจลดลง แต่ทำไมปรากฏการณ์เช่นนี้ถึงเกิดขึ้นได้ อะไรคือต้นตอของปัญหาที่ทำให้เกิดความคลุมเครือและความไม่ไว้วางใจ ในฐานะนักสืบสายธรรม เราจะใช้หลักธรรมคำสอนมาเป็นหลักฐานในการไขคดีนี้ และหลักธรรมที่เราจะนำมาพิจารณาก็คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา ประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค อธิบายง่ายๆก็คือ เมื่อเราเผชิญกับปัญหา เราต้องหาสาเหตุของปัญหา จากนั้นจึงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหา โดยการเดินตามหนทางที่ถูกต้อง ลองนำหลักอริยสัจสี่มาวิเคราะห์กรณีของวัดพระบาทน้ำพุและหมอบี ทุกข์ในที่นี้คือ ความไม่โปร่งใสและความคลุมเครือในการรับเงินบริจาค ที่ทำให้เกิดความกังวลและความไม่ไว้วางใจ สมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ อาจเกิดจากความไม่เข้าใจในระเบียบปฏิบัติที่ถูกต้องของการรับบริจาค หรืออาจเกิดจากความประมาทเลินเล่อในการจัดการเงินบริจาค นิโรธ คือการทำให้เกิดความโปร่งใสและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริจาค และมรรค คือการสร้างระบบการจัดการเงินบริจาคที่ชัดเจน ตรวจสอบได้ และเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ลองจินตนาการว่าการบริจาคเงินก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ หากเราปลูกต้นไม้ในดินที่ไม่ดี หรือไม่ได้ดูแลรักษาอย่างถูกต้อง ต้นไม้ก็จะไม่เติบโตและอาจตายไปในที่สุด เช่นเดียวกัน หากเงินบริจาคไม่ได้ถูกจัดการอย่างโปร่งใสและถูกต้อง ศรัทธาของผู้บริจาคก็จะเหี่ยวเฉาและอาจหมดไปในที่สุด ในทางตรงกันข้าม เรามาดูตัวอย่างของบุคคลที่เลือกทำสิ่งที่ถูกต้องและโปร่งใสในการบริจาค และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ลองนึกถึงมูลนิธิกระจกเงา ที่ทำงานช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้อย่างต่อเนื่อง มูลนิธิกระจกเงาเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความโปร่งใสในการจัดการเงินบริจาค ทุกบาททุกสตางค์ที่รับจะถูกนำไปใช้เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการอย่างแท้จริง และมีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างละเอียด และเปิดเผยให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบ มูลนิธิกระจกเงาทำเช่นนี้ เพราะเชื่อว่าความโปร่งใสคือหัวใจสำคัญของการสร้างความไว้วางใจ และเมื่อผู้บริจาคเชื่อมั่นว่าเงินของตนจะถูกนำไปใช้อย่างถูกต้อง พวกเขาก็จะเต็มใจที่จะสนับสนุนต่อไปอย่างไม่ลังเล การกระทำของมูลนิธิกระจกเงาจึงส่งผลดีต่อสังคมในวงกว้าง ช่วยให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำความดี จากการสืบสวนของเราในวันนี้ เราได้เรียนรู้ว่าทุกการกระทำล้วนส่งผลเสมอ การกระทำที่ไม่โปร่งใส อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความไม่ไว้วางใจ ในขณะที่การกระทำที่โปร่งใสและซื่อสัตย์จะสร้างความเชื่อมั่นและส่งผลดีต่อสังคม คุณผู้ชมล่ะครับ เคยอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันนี้หรือไม่ คุณเลือกที่จะทำอย่างไร รวมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ และอย่าลืมติดตามตอนต่อไปของเรา เพราะเราจะมาเจาะลึกถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จากกรณีของวัดพระบาทน้ำพุและหมอบี ว่าจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการบริจาคเพื่อการกุศลอย่างไร แล้วเราจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกได้บ้าง คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางปัญหาในสังคมถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่าเรากำลังติดอยู่ในวังวนเดิมๆ วันนี้ในฐานะนักสืบสายธรรม เราจะมาไขปริศนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังข่าวใหญ่ที่สะเทือนขวัญ เพื่อค้นหาความจริงที่ลึกซึ้งกว่าแค่เหตุการณ์ที่ปรากฏ เหตุการณ์ที่เราจะมาสืบสวนในวันนี้คือ โศกนาฏกรรมที่โรงงานหมิงตี้เคมีคอลจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกระเบิดอย่างรุนแรง เกิดเพลิงไหม้มหาศาล และสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างไปทั่วพื้นที่โดยรอบ ต้นเหตุของการระเบิดมาจากถังเก็บสารเคมีสไตรีนโมโนเมอร์ขนาดใหญ่ แรงระเบิดส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายอย่างหนัก กลุ่มควันพิษแผ่กระจายเป็นวงกว้าง เจ้าหน้าที่ต้องอพยพประชาชนในรัศมีหลายกิโลเมตรออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน การดับเพลิงเป็นไปอย่างยากลำบาก กินเวลายาวนาน และน่าเศร้าที่ต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่ดับเพลิงผู้กล้าหาญ นายกรสิทธิ์ลาวพันธ์ หรือพอสไปในเหตุการณ์นี้ ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบราย นี่คือภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ทำไม ทำไมโศกนาฏกรรมเช่นนี้ถึงเกิดขึ้นได้ อะไรคือปัจจัยที่นำไปสู่การระเบิดครั้งใหญ่ เราจะใช้หลักธรรมคำสอนใดมาเป็นแสงสว่างนำทางในการไขคดีนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงกฎแห่งกรรม กฎที่ว่าด้วยการกระทำและผลของการกระทำ กฎที่เชื่อมโยงทุกสิ่งอย่างเป็นเหตุเป็นผล กฎแห่งกรรมไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเวรกรรมในชาติภพหน้า แต่เป็นกฎสากลที่อธิบายว่าทุกการกระทำไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ล้วนส่งผลกระทบตามมาเสมอ เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไป เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันก็จะงอกเงยออกดอกออกผล หากเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ผลที่ได้ก็คือความสุข ความเจริญ แต่หากเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งชั่ว ผลที่ได้ก็คือความทุกข์ ความเดือดร้อน แล้วกฎแห่งกรรมเกี่ยวอะไรกับเหตุระเบิดที่โรงงานหมิงตี้เคมีคอล ลองพิจารณาดูนะครับ หากโรงงานแห่งนั้นละเลยมาตรฐานความปลอดภัย หากมีการประมาทเลินเล่อในการจัดเก็บสารเคมี หากมีการแสวงหากำไรโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน นั่นคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความประมาทและความเห็นแก่ตัว และเมื่อเมล็ดพันธุ์เหล่านี้เติบโตเต็มที่ ผลที่ตามมาก็คือโศกนาฏกรรมที่เราได้เห็น ลองนึกภาพนะครับ หากเราขับรถด้วยความเร็วสูง ประมาท ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย นั่นคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเสี่ยง ถึงแม้เราอาจจะรอดพ้นจากอุบัติเหตุไปได้หลายครั้ง แต่ในที่สุดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ความประมาทนั้นก็จะนำมาซึ่งความสูญเสีย กฎแห่งกรรมจึงไม่ใช่เรื่องของการลงโทษจากอำนาจใดๆ แต่เป็นกฎธรรมชาติที่ทำงานอย่างเที่ยงตรงและยุติธรรม ในทางตรงกันข้าม เราลองมาดูตัวอย่างของบุคคลที่เลือกที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีกันบ้างนะครับ ผมขอยกตัวอย่างคุณลุงท่านหนึ่งที่ผมเคยรู้จัก ท่านเป็นเจ้าของโรงงานเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้โรงงานของท่านแตกต่างจากที่อื่น คือท่านให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของพนักงานเป็นอันดับแรก ท่านลงทุนในระบบป้องกันอุบัติเหตุอย่างเต็มที่ ท่านฝึกอบรมพนักงานให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญที่สุด ท่านปลูกฝังจิตสำนึกให้พนักงานทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานอย่างปลอดภัย ถึงแม้โรงงานของคุณลุงอาจจะมีต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าโรงงานอื่นๆเล็กน้อย แต่สิ่งที่ท่านได้รับกลับคืนมาคือ ความไว้วางใจจากพนักงาน ความภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำ และความสุขที่ได้เห็นพนักงานทุกคนทำงานอย่างปลอดภัยและมีความสุข โรงงานของคุณลุงไม่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเลยตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา นี่คือผลของการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ความเมตตาและความรับผิดชอบ จากการสืบสวนคดีหมิงตี้เคมีคอล เราได้เรียนรู้ว่า ทุกการกระทำล้วนส่งผลกระทบเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของบุคคล องค์กร หรือแม้แต่ประเทศชาติ สิ่งที่เราเลือกจะทำในวันนี้ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเราในวันหน้า คุณผู้ชมเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับความปลอดภัยของส่วนรวมหรือไม่ คุณเลือกจะทำอย่างไร รวมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ และในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกถึงผลกระทบที่ต่อเนื่องจากเหตุการณ์โรงงานหมิงตี้เคมีคอล ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการสืบสวนในตอนต่อไปนะครับ เพราะความจริงยังมีอะไรให้ค้นหาอีกมาก
ทำไม อำนาจถึงทำให้คนตาบอด เรื่องราวความขัดแย้งที่ดิน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ กลางจังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย กับผู้ครอบครองที่ดิน ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามช้างอารีน่า และสนามแข่งรถระดับโลก อย่างสนามช้าง International Circuit อาจไม่ใช่แค่ข้อพิพาททางกฎหมาย แต่เป็นการสะท้อนภาพความจริงบางอย่างในสังคมไทย วันนี้เราจะมาสวมบทบาทนักสืบสายธรรม ไขปริศนาเบื้องลึกของเรื่องนี้ไปด้วยกัน ข้อพิพาทที่ดินเขากระโดงปะทุขึ้นเมื่อต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อกระทรวงมหาดไทยเตรียมเพิกถอนโฉนดที่ดินในพื้นที่ดังกล่าว ตามการอ้างสิทธิ์ของรฟท.ที่ยึดตามกฎหมายเก่าและคำพิพากษา มองเผินๆเหมือนเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย แต่เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไป จะพบว่ามีผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่าย ทั้งรฟท.ผู้ถือครองที่ดินเดิม ซึ่งก็คือฝั่งบุรีรัมย์ และประชาชนในพื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนี้ จุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่รฟท.ยืนกรานที่จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย แม้ว่าที่ดินดังกล่าวจะถูกพัฒนาเป็นสนามกีฬาระดับโลกไปแล้ว และคดีนี้กำลังอยู่ในการสืบสวนของ ดี เอส ไอ ซึ่งผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนั้นกว้างขวาง ตั้งแต่การยกเลิกการจัดงานกีฬาระดับโลก ไปจนถึงความเชื่อมั่นในการลงทุนในพื้นที่ อะไรทำให้รฟท.ต้องเดินหน้าเรื่องนี้ ทั้งๆที่รู้ว่าอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ และความสุขของคนจำนวนมาก อะไรคือแรงขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนี้ ลองพิจารณาจากหลักอกุศลมูลสามประการ นั่นคือ โลภะ โทสะ และโมหะ โลภะคือความโลภ ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น โทสะคือความโกรธ ความไม่พอใจ ความขุ่นเคืองใจ และโมหะคือความหลง ความมืดบอดทางปัญญา เมื่อพิจารณาจากข่าว เราอาจเห็นเงาของอกุศลมูลเหล่านี้ซ่อนอยู่เบื้องหลัง โลภะอาจเป็นความอยากได้ที่ดินคืนมา โทสะอาจเป็นความไม่พอใจที่มีต่อการครอบครองที่ดินในปัจจุบัน และโมหะอาจเป็นความหลงในอำนาจและความเชื่อมั่นว่าตนเองถูกต้องแต่เพียงผู้เดียว เปรียบเทียบอกุศลมูลเหล่านี้เหมือนเชื้อเพลิงที่เติมไฟให้กับการกระทำ เมื่อใจถูกครอบงำด้วยความโลภ โกรธหรือหลง การตัดสินใจก็จะขาดสติและนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่น่าพึงปรารถนา ลองนึกภาพคนขับรถที่ประมาท ขับรถด้วยความเร็วสูง เพราะความอยากไปให้ถึงที่หมายเร็วๆ หรือเพราะความโกรธที่มีต่อเพื่อนร่วมทาง หรือเพราะความหลงคิดว่าตนเองเก่งกาจ สุดท้ายก็อาจประสบอุบัติเหตุทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องเดือดร้อน ในทางตรงกันข้าม ลองพิจารณากรณีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงสละที่ดินส่วนพระองค์เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ ใครคือพระองค์ พระองค์คือพระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย พระองค์เลือกที่จะสละทรัพย์สินส่วนพระองค์เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ทำไมถึงทำแบบนั้น เพราะพระองค์ทรงมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ทรงเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และทรงปรารถนาให้ทุกคนมีความสุข การกระทำของพระองค์ส่งผลดีอย่างไรต่อตัวพระองค์และสังคม การกระทำของพระองค์ทำให้พระองค์ทรงเป็นที่รักและเคารพของประชาชน และทำให้สังคมไทยมีความสงบสุขร่มเย็น เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างชัดเจน ระหว่างสองทางเลือก ทางหนึ่งคือการเลือกที่จะยึดติดกับอำนาจและผลประโยชน์ส่วนตน อีกทางหนึ่งคือการเลือกที่จะเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม จากการสืบสวนเชิงธรรมในวันนี้ เราพบว่าต้นเหตุของปัญหาอยู่ที่ใจที่ถูกครอบงำด้วยอกุศลมูล เมื่อใจมีโลภะ โทสะ โมหะ การกระทำก็จะถูกชี้นำไปในทางที่ผิด และผลลัพธ์ก็สะท้อนกลับมาเสมอ แล้วคุณล่ะ เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกทำผิดหรือไม่ แต่เรื่องนี้อาจไม่จบแค่นี้ เพราะยังมีเบื้องหลังที่สังคมยังไม่รู้